สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ช่องศรีวิชัย-ธนบัตรและเหรียญ ขอนำเสนอเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก เนื่องในโอกาสครบ100 ปีแห่งการสถาปนากระทรวงกลาโหมค่ะสำหรับเหรียญด้านหน้านะคะ มีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ รวมถึงมีอักษรพระปรมาภิไธยจปรและภปรภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎค่ะ ตัวเหรียญทำด้วยทองแดงผสมนิกเกิลนะคะ ขอบเฟืองค่ะ น้ำหนักประมาณ 15 กรัม เส้นผ่าศูนย์กลาง 32 มิลลิเมตรนะคะสำหรับด้านหลังมีเครื่องหมายของกระทรวงกลาโหม มีข้อความว่า 100 ปีแห่งการสถาปนากระทรวงกลาโหม 8 เมษายน 2538 และข้อความว่าประเทศไทยค่ะสำหรับจำนวนการผลิตนะคะอยู่ที่ 800,000 เหรียญ ราคาซื้อขายอยู่ที่ประมาณ 65 บาทถึง 120 บาท ซึ่งราคาซื้อขายก็อยู่ที่ความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ